สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นี่วันนี้ผมไปรื้อเจอนะครับ ในโกดังนะครับ กับเจ้ารอกสปิ๋ว รอกสปิ๋วที่ร้อนแรงที่สุดเลยนะครับ ครั้งที่แล้วนี่มาแบบแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับ รอบนี้ผมเลยจัดมาให้ แต่ว่ามันเจอแค่เบอร์พันกับเบอร์1,500เองนะครับ มันเหลืออยู่2เบอร์นะครับ ก็เหลือเบอร์หนึ่งประมาณ 5-6 ตัวนะ พอดีมันหลงอยู่ในโกดังนะครับ ก็เลยเอามาจัดให้นะครับ สวยๆ 6 ลูกปืนนะครับ 6 ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ แขนเป็นระบบเกลียวนะครับ มาพร้อม knob แต่ง นี่ใส่ knob แต่งให้เลยนะครับ เสียงก็ตามสไตล์รอกเล็กนะครับ จะไม่ดังมากนะครับนะ แต่ไว้ไปแต่งเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ นี่ใครที่ทันรอบที่แล้วนะครับ คงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เจ้า วีแบส Iron นะครับ วีแบส Iron Man นั่นเองนะครับ สีแดงทองนะครับ นะเอาใจมือสปิ๋วหน่อยรอบนี้นะครับ แล้วก็ตีเหยื่อปลอม ตีเหยื่อปลอมตกปลาหมึกได้หมดนะครับ ตัวนี้แข็งแรงมาก ลูกค้านี่เอาไปโดนกระพงไซส์3ไซส์4นี่สบายๆเลยครับ ก็มี2ขนาดนะครับ เบอร์พันเบอร์พันก็เอาใจมือสปิ๋วแล้วกันนะครับ มือสปิ๋วแล้วก็พวก UL เหยื่ออาจินะครับ ตกหมึก ส่วนคนที่เน้นไปทางตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมแนะนำเบอร์1,500แล้วกันนะครับ มันจะได้จุสายได้เยอะขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเราคิดว่าเราจุสายอยู่ประมาณ 0.6 0.8 ไม่เกินเบอร์1นะครับ ซื้อเบอร์พันก็พอนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะ อ่ะ ระบบแขนเกลียวเราพูดไปแล้วเนาะก็มีคลิปลองแกะลองอะไรอยู่นะครับ คลิปเก่านะครับ ก็ลองกลับไปย้อนดูได้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเร็วๆแล้วกัน เพราะว่ามันมีมาน้อย นะ ราคาเดียวกันครับ 790 บาทนะครับ 790 บาท บวกค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ ก็ช่วงโควิดนะครับ ไม่ต้องออกมาซื้อเองนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รับรองหายห่วงนะครับ มีช่วงนี้ก็ คนมีเวลาว่างเยอะนะครับ ลูกค้าพิมพ์มาบอกโอ้ผมว่างครับพี่ผมไปตกปลานะครับ ให้ลูกให้เมียกินได้วันละ 2-3 ตัวก็โอเคแล้วประหยัดค่าข้าว นะ790 บาทนะครับ บวกค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นนะครับ กับ วีแบส Iron นะครับ เลือกเบอร์มาเลย นะครับ เลือกเบอร์มาเลยนะครับ จะเอาเบอร์พันหรือเบอร์1,500นะครับ ราคาเดียวกันนะ โอเค มันมาอัปเดตเร็วๆแค่นี้นะครับ วันนี้ ครับ สวัสดีครับ